สวัสดีครับชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในอ่า NierReincarnation นะครับก็มีเรื่องให้อัพอีกแล้วฮะวันนี้ไม่ใช่ story ครับแต่เป็นอ่ามันมี อีเวนต์เซอร์ไพรส์โผล่ขึ้นมานะครับก็เลยว่าอ่าเรามาอัพพูดถึงมันกันสักนิดหนึ่งดีกว่า <laughs> อันนี้งงจริง อยู่ๆก็มีโผล่มาเกมนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเอ่อผู้ให้บริการนะเขาคิดอะไรอยู่เขาไม่ค่อยประกาศ อ่า เขาไม่ค่อยประกาศอะไร อยู่ๆเซิร์ฟเวอร์จะปิดก็ปิดเซิร์ฟเวอร์จะเปิดก็เปิดอะไรประมาณเนี้ยเมื่อวานก็อ่าแต่เมื่อวานมีประกาศว่ามี chapter สิบ up เข้ามาเนาะ อืมพอดีอ่าก็เล่นไปแล้วแหละ อืม อ่านี่นะครับตอนนี้ก็จะมีเนี่ย story chapter สิบเพิ่มขึ้นมา แล้วผมก็ไปเคลียร์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆทำในเรื่องกันต่อไปนะครับตอนนี้มีถึง อ่า chapter สิบนะครับ Flicker of Light นะครับแต่ว่าเดี๋ยว สอง สาม สี่ก็ไล่ไปครับค่อยๆค่อยไปนะเออแล้วก็ มีอีเวนต์โผล่ขึ้นมานะครับ แทรกมากับในอีเวนต์ของ <coughs> NieR Replicant นะครับ นี่ฮะเราไปดูกัน ชื่ออีเวนต์ว่า Valley of Light นะครับเป็นอีเวนต์ของคุณลุงอาโก้สมัยหนุ่มๆนะครับว่า เป็น story สั้นๆว่าคุณลุงได้มา เป็น อาโก้ในแบบทุกวันนี้ได้ยังไงสมัยหนุ่มๆก็เป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยฮะอีเวนต์นี้ก็เอ่อมี มีถ้าเล่นจนหมดก็ได้เพชร ห้าพันสี่ร้อย เพชรเนาะเออแล้วก็ แล้วก็จะมีตัวอาโก้สับดาวนะครับที่พอใช้งานได้แล้วก็มีหอก น้ำนะครับหอกน้ำก็เอ่อ ไปดูสิ อันนี้ผมจั่วได้เนียมาแล้วอ่า หอกน้ำ หอกน้ำที่ อ่าจริงๆก็คือถ้าได้มาก็ผมว่ามันก็พอใช้งานได้นะ เป็นหอกที่ทำให้ อ่าศัตรูติดพิษอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน หาไม่เจอ หอกธาตุน้ำตึ๊ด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  อ่ะอันนี้อ่า นี่ครับ อ่าอันนี้นะครับ skill ก็คืออ่า นี่ครับ ทำให้ติด poison ห้า turn นะครับแล้วก็อันนี้ ทำให้เพิ่ม defense นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ถ้าเลือดเยอะก็จะบวก damage up นะครับกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมืดเหลือเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็มี Aegis กับเพิ่ม defense นะครับซึ่งตัวของอาโก้เองที่เป็นตัวสามดาวนี้เป็นตัวที่อ่า เป็นตัวที่ ทำ damage แรงขึ้นเมื่อศัตรูติดพิษนะครับก็คือให้อาวุธมาคู่กันนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ บอกว่า อ่า ทำ damage แรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะ ไม่รู้จอทำไมมันมืดนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage สี่ครั้งนะครับ แล้วก็บวกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด อ่า ศัตรูติดพิษนะครับ ซึ่งก็คือเป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้เป็นตัวกาชาเนาะ อันนี้ตัวสาม ตัวอีเวนต์อยู่นี่ นี่นะครับ skill ก็คือบวก damage up เมื่อ เอช พี เพิ่มขึ้น แล้วก็มีบวก defense นะครับ แล้วก็ skill เมื่อกี้คือเป็น เป็น skill set ที่ถือว่าดีนะ เอาจริงๆ เป็น skill set ที่ถือว่าดี ถ้าใครไม่มี spear user สี่ดาวนะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ย ผมว่าโอเคนะ สามารถฟาร์มในอีเวนต์ได้จนถึง อ่า จบเลยนะครับ อ่า แล้วนอกจากที่จะมี นอกจากอีเวนต์ที่มาเพิ่มวันนี้ เมื่อวานก็มี chapter สิบ เนาะ แล้วก็มี อ่า นี่นะครับ Abstract Lars นะครับ น้องลา ร่างใหม่ เป็นร่าง ร่างกาชาสี่ดาวแหละ เพิ่งมี เพิ่งเข้ามานะครับ skill ก็เดี๋ยวเรารีวิวกันตรงนี้เลย อืม skill นี้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้งนะครับ อ่า มีโอกาสที่จะติด stun ก็จะเห็นได้ว่า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเบานะครับ ผมไม่ต้องพูดว่าเบา อ่ะ มันก็ดูอาโก้เมื่อกี้ดิ เมื่อกี้ตัวสามดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้งก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ แค่นี้ก็มากกว่าตั้ง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่รวมถ้าติดพิษแล้วตีแรงขึ้นอีกใช่ไหม แต่ว่าอ่ะ stun stun ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในความคิดผมนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในวิกิซิว่า อ่า Abstract Lars นั้นติดอันดับ ranking อะไรครับ จำเป็นต้องจั่วหาไหม ผมรู้สึกว่าไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่นะ นี่ ใน Arena Abstract Lars นี่ป่ะ ก็เป็น rank S อยู่นะ เออ อ่า rank S ได้ rank S เลยทีเดียวใน Arena เหตุผลที่ได้ rank S เพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า นี่ ก็คือลง quest ได้ B ลงด่านยากๆ Subjugation ได้แค่ A กับ B นะครับ แต่ลง Arena ได้ S นะครับ อืม อ่า เดี๋ยวดู skill สิ นี่นะครับ อ๋อ อันนี้มี อ่า มีโอกาสที่ ไอ้ training นี่มันได้มาที่หลังมั้ง ตอนแรกจะมีแค่สอง skill นะ ก็คือบวก agility สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะ เออ แล้วก็มีอันนี้ ก็คือเป็นตัวที่มันเร็วนั่นเองฮะ ถึงตรงนี้จะเบา แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใน Arena ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อยู่แล้ว เราใช้อันนี้อยู่แล้วนะ เออ แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้าเกิดตีสามฮิตก็จะบวก increase damage เพิ่มขึ้นครับ อ๋อ มันก็เลยแรงเนาะ เออ เนี่ยก็คือ อืมถ้า Chain Attack Conclusive Hit คือ Chain Attack นะครับ ก็คือที่เวลาวิ่งไปตีปุ๊บปุ๊บสามครั้งก็จะได้แบบสามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ อ่านี้ถือว่าดีอยู่นะ ส่วนดาบก็คือเป็นดาบที่อ่า นี่นะครับ ต้องทำ combo range ไอ้คำว่า combo นี่คือ กด skill ต่อๆกันนะ แต่ว่าถ้า Conclusive Hit เมื่อกี้คือ normal attack ที่โจมตีรัวๆเนาะอ่าแล้วอันนี้ก็คือ ตี cooldown สิบห้าวินะครับ อ่า อันนี้คือตีบวก defense นะครับ ให้เพื่อนทั้งปาร์ตี้นะครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งดาบที่ Arbiter อันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า อ่า cooldown ยี่สิบหกวิ แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นดาบที่ดี เพราะว่า สิบห้า วิ cooldown สั้นมากนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้งนี่ก็ถือว่าแรงด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ยังมี agility แล้วก็มี อ่า นี่นะครับ อ่า บวก attack สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่า อ๋อ แล้วก็ในตู้มีดาบเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือดาบนี้ อ่า Chain Attack ก็คือตีสามครั้งก็แรง อ่า skill เดียวกันนะครับ skill เดียวกัน อ่า บวก attack มีตีลด ดาบใหญ่ธาตุลมนะครับ ตีลด Attack แล้วก็มีอันนี้ combo range เหมือนกัน อ่ะ ก็คือของเพิ่มมาสามชิ้นนะครับ อันนี้ผมคงไม่ได้จั่วนะ เออ ไม่ได้จั่วนะ แล้วก็ตรงนี้ agility บวกต่อยี่สิบ อ๋อ ในวิกิที่มันบวกสามสิบ แปลว่ามันเป็นอัปเดตหลังจาก Awaken แน่เลยครับ อ่า อันนี้ก็จะมี skill ประมาณนี้ ก็ถือว่า เป็นตัวที่ดีในแง่ของ เอาไปเล่น พี วี พี นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่น พี วี พี ให้มันเก่งอ่ะ มันก็จะต้อง เลเวลเยอะหน่อย ก็คืออาจจะต้อง limit break ให้ได้เลเวลแปดสิบ ขึ้นไปนะ ถึงจะเริ่มเก่งในความคิดผมนะครับ อืม ถ้าได้ เก้าสิบ ได้ก็ดีมากเลยอะไรประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือ อ่า หน้าตา skill เป็นยังไง เดี๋ยวดูสิ นี่เท่ด้วย น้องลา หล่อจริง อ่ะ ประมาณนี้ ก็ดูกลับมาดูที่ stat กันบ้าง stat ก็คือ Attack สี่พันสองร้อย นี่ถือว่ากลางๆนะ แต่ประเด็นคือ Defense ฮะ Defense น้อยมาก สองพันแปดร้อยแปดสิบ อ่า แต่ Agility คือ อ่า หนึ่งพันสองร้อย ก็ถือว่า เพราะได้มาจากอันนี้เนาะ เออ แล้วก็ เอช พี กันนี้ก็คือกลางๆ อืม ก็คือเป็นตัว Agility Attacker อะครับ แต่ว่า Damage น้อยกว่า ทู บี Damage น้อยกว่า เอ ทู แต่ เอ ทู Agility ไม่เท่านี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะครับ เทียบกันดิ อ่ะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย เอา เอาดูที่เนียก่อน ดูเนียนะ เห็นไหม Attack ก็เยอะกว่า พันกว่า Defense ก็เยอะกว่า เอช พี พอๆกัน แต่เสียน้อยกว่าตรง Agility เนาะ อ่า ไคเน่ไปดูครับ ไคเน่เป็นแทง อ่า อีมิวนี่ก็ Defense เยอะนะ เออ ประมาณนี้ แต่ถามว่า เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวไม่ limited นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องจั่วนะ ไม่เล่นไปเดี๋ยวมันก็ออกออกมาเองฮะ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวที่ใช้ดาบมือเดียวเนี่ยมันมีเยอะแล้วนะครับ ถ้าใครเล่นมาตั้งแต่ day one แล้วเล่น อ่า มี ทู บี มี ไนน์ เอส มีเกล มีอะไรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีลาก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับเนียก็คงประมาณนี้เนาะ เออ เออ ผม ผมจั่วแตกไปแล้วนะ เนี่ยจนแบบนี่แหละ ตอนนี้คืออีเมลผม เลเวลเท่านี้แหละ จะเต็มแล้ว แปดห้าแล้ว แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ ไม่จั่วเพิ่มนะครับ ผมจะใช้สมุดอัพแทนนะครับ ประมาณนี้ สำหรับอีจะได้เต็มปิดจ็อบไปนะครับ ส่วน ส่วนเนีย ตัวเนียเองเนี่ยผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปครับ อันนี้คือไม่รีบ อืม ตัวเนียเองก็คือคงจะ เดี๋ยวเก็บสมุดมาอัพนะครับ แต่ว่าจะไม่ไปจั่วหาแล้ว ผมจะเก็บ save เพจไว้ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ตู้นี้เรา เราก็ไคเน่ก็ไม่ได้อยากได้ด้วย ก็เลย เออ ก็น่าจะพอแค่นี้สำหรับตู้นี้นะครับ อืม อีเมลก็คือเดี๋ยวเอาสมุดยัดก็เต็มแล้ว แล้วเดี๋ยว อีเวนต์แจกๆมาก็ค่อยๆอัพเนี่ย ผมอาจจะอัพแค่ตัวเนี้ยเอง ผมอาจจะอัพแค่ครั้งเดียวด้วยครับ เพื่อเอา skill พ่วง attack สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเอาแค่นี้พอด้วยซ้ำนะ เออ ไม่ได้รีบอะไร แต่ถ้าเกิด ถ้าสมุดมันเหลือๆเมื่อไหร่ก็อาจจะมาเอาให้เต็มๆไว้ครับ เพราะไหนๆก็อุตส่าห์เป็นพระเอกทั้งทีเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค สำหรับ อืม Reincarnation ก็จะประมาณนี้ครับ ที่อยู่ๆมีอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้ โอเค อ๋อ แล้วก็ Arena แล้วก็รี รีใหม่แล้วด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้วันนี้ปั่นง่าย ผมก็เลยแอบปั่นไปนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับ Reincarnation เนาะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะวันจันทร์เลยฮะ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย